กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต ชวนคุยชวนคิดชวนพัฒนา เป็นทุนชุมชนที่คนปรารถนา เป็นที่ปรึกษา ยาใจยามจน เริ่มจากน้อยรวมเป็นร้อยเป็นพัน
ครับ ผม นายสกลหาญเซิงไซ
เริ่มจากฉันที่แบ่งปันให้เธอ
ปัจจุบันนี้อายุ 67 ปี แล้วก็เป็นประธาน
ทุกข์หรือสุขเข้าใจเสมอ
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านหนองม่วง ตำบลเมืองใหม่อำเภอศรีบุญเรืองจังหวัดหนองบัวลำภู
เพราะเป็นเธอ ที่เราไว้วางใจ
ปัจจุบันนี้ ผม ตั้งแต่ก่อน
เหนื่อยและล้าใจไม่หยุดยั้ง
ผมมีเงิน
รวมก่อตั้ง
ที่ จะตั้งกองทุนนี้อยู่
พลังความคิด
3,000 บาทแล้วก็มีสมาชิกอยู่
กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต
30 คน
พัฒนาชีวิตสร้างเศรษฐกิจชุมชน
แล้วก็ผมก็เริ่มตั้ง กองทุนนี้มาตั้งแต่ปี50มา ปัจจุบันนี้
ซื่อสัตย์เสียสละและเห็นใจ
ผมมีเงินอยู่ 800,000 กว่าบาท
รับผิดชอบได้เพราะไว้วางใจ
แล้วก็ ทุกการของผมนี่ ทุกวันที่3 ของเดือน
คุณธรรมห้าประการนี้
ผมที่
พัฒนาชีวิตพัฒนาชุมชน
เก็บเงินสัจจะจากสมาชิก ปัจจุบันนี้มีสมาชิกอยู่103คน เก็บสัจจะจากสมาชิกแล้ว ผมก็นำเงินเข้าไปฝาก นำเงินเข้าไปฝาก แล้วก็ ปล่อยกู้ในมือนั้นครับพวกเราเขามาปล่อยกู้ การที่ปล่อยกู้นี่ต้องนำเงินที่ฝากนี่ผ่านธนาคารก่อนจึงเอามาปล่อยกู้ครับ
เหนื่อยและล้าใจ ไม่หยุดยั้ง รวมก่อตั้ง พลังความคิด
แล้วก็ เมื่อถึงรอบปีสิ้นปีมา
กลุ่มออมทรัพย์ เพื่อการผลิต
คือวันที่ 3ผมจะตั้งไว้วันที่3 ของเดือนธันวาของทุกปีเมื่อสิ้นปี
พัฒนาชีวิต สร้างเศรษฐกิจชุมชน
ผมจะเก็บเงินกู้จากสมาชิกคืน
ซื่อสัตย์เสียสละและเห็นใจ
แล้วก็ฝากน้ำฝากคือเก่าแล้วก็
รับผิดชอบได้เพราะไว้วางใจ
ผมก็เฮ็ดเงินปันผลไว้ การจัดสรรปันผลผมตั้งไว้7ข้อ
คุณธรรมห้าประการนี้
7รายการ
พัฒนาชีวิตพัฒนา
1 ให้กรรมการ 30% 2ให้สมาชิกสวัสดิการสมาชิก
ชุมชน คุณธรรมห้าประการนี้
35% แล้วขึ้นผู้กู้อีก 5% แล้ว
พัฒนาชีวิตพัฒนาชุมชน
สมทบบริหารกองทุนอีก 5% แล้ว ประกันความเสี่ยงอีก 5% แล้วก็ สมทบทุนอีก 5% รวมแล้วเป็น 100% พอดีครับ แล้วการจัดสรร มือนั่นผมจะเบิกเงินเก็บเงินมาแล้วก็ไปฝากแล้วก็เบิกเงินมาทั้งเบิด เบิกมาทั้งเบิดแล้วผมก็จัดสรรเฮ็ดให้แล้วในมื้อนั้นบ่ว่าจะเป็น จัดสรรให้สมาชิกกรรมการนี่ยังก็สร้างปล่อยเงินกู้ก็ตามผมเสียนั้นแล้วในมื้อนั้น พร้อมปล่อยพร้อมจัดสรร ระเบิดแต่สิ้นปีในมื้อนั้นให้แล้วในมื้อนั้น หลัง มื้อรุ่นมาผมก็นำเงินผมเฮ็ดใส่ซองไว้ใส่ถุงไว้ผมก็นำเงินเอาไป
ออมทรัพย์เพื่อการผลิต
ให้สมาชิกแต่ละคนอยู่บ้าน
ชวนคุยชวนคิดชวน
หรือเอิ้นเขามาเอาอยู่ ที่ทำการเลยครับนั่น
เป็นทุนชุมชนที่คนปรารถนาเป็นที่ปรึกษา
ครับเรื่องของมันก็ ต้นก็ มีส่ำนี้แหละครับ
ยามใจ
เรื่องการจัดสวัสดิการของสมาชิกนี่ผมเคย ตั้งไว้มาตั้งแต่ใดมา
เริ่มจากน้อยรวมเป็นร้อยเป็นพัน
คือเกิดแก่เจ็บตายนี่ผมจะให้ สำหรับผู้ที่เป็นสมาชิกของผม
เริ่มจากฉันที่แบ่งปัน
ที่เป็นสมาชิกของผมนี่ผมจะให้เกิดแก่เจ็บตาย
หรือสุขเข้าใจเสมอ
แล้วก็ ส่วนที่ตายนี่ผมจะให้อยู่1,000 บาทครับศพหนึ่ง
เพราะเห็นเธอ
คนหนึ่งต่อคนต่อศพ
ที่เราไว้วางใจ
1,000 บาทครับ อันนี้ผมให้แนะนำครอบครัวครับแนะนำสมาชิกแนะนำครอบครัวแนะนำ
เหนื่อยและล้าใจไม่หยุดยั้ง
ลูกสมาชิกของผมครับ
ร่วมก่อตั้ง
แต่ก่อนผมให้
พลังความคิด
500บัดนี้ผมเพิ่มขึ้นเป็น
กลุ่มออมทรัพย์
1,000 บาทครับ
เพื่อการผลิต
แล้วก็
พัฒนาชีวิตสร้าง
ส่วนสาธารณประโยชน์นี่จังปีนี้นี่
ชุมชน
ผมก็ จัดซื้อเสื้อ
ซื่อสัตย์เสียสละและเห็นใจ
ซื้อสัตว์ซื้อเสื้อในเขาวัดครับ ประมาณ
รับผิดชอบได้เพราะไว้วางใจ
ปีที่ผ่านมานี่ผมซื้อไป 20,000 บาทครับ จัดไป20,000บาท
คุณธรรมห้าประการ
แล้วเรื่อง สาธารณประโยชน์ผมจะจัดอยู่ทุกปีทุกปีครับเพราะว่า
พัฒนาชีวิตพัฒนา
มีเงินนี่ผมจะค้างบ่ได้ผมจะให้นะครับให้ในหมู่บ้านนี่แหละครับ
ค่ะ ชื่อนางไพวรรณ ปทุมชมพูค่ะ อายุ 38 ปี เป็นคณะกรรมการกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต บ้านหนองม่วง ตำบลเมืองใหม่ อำเภอศรีบุญเรือง จังหวัดหนองบัวลำภูค่ะ
เหนื่อยและล้าใจ
ตำแหน่งเลขานุการของกลุ่มค่ะ
ไม่หยุดยั้ง รวมก่อตั้ง
พ่อประธานชักชวนเข้ามาเป็นสมาชิกก่อนอันดับแรกนะคะแล้วก็
พลังความคิด กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต
มีการคัดสรรคณะกรรมการแล้วก็สมาชิกเสนอชื่อขึ้นไป
พัฒนาชีวิต สร้างเศรษฐกิจชุมชน
ค่ะ แล้วก็ สมาชิกพิจารณาให้เป็นคณะกรรมการ
ซื่อสัตย์เสียสละและเห็นใจ
หนึ่งในคณะกรรมการใน 9 คนค่ะ
รับผิดชอบได้เพราะไว้วางใจ
ทีนี้ คณะกรรมการเราก็จะมาเลือกกันอีกทีนึง
คุณธรรมห้าประการนี้
ก็เลย ได้ตำแหน่งเลขานุการมาค่ะ
พัฒนาชีวิตพัฒนา
ประมาณนี้ค่ะ ก็
ชุมชน
ชอบค่ะ
คุณธรรมห้าประการนี้
ในการทำงาน ชอบที่มีบทบาท
พัฒนาชีวิตพัฒนาชุมชน
ในกลุ่ม ถือว่าได้ทำงานในสิ่งที่ชอบค่ะ ถึงแม้ว่าเราจะเป็นชาวบ้านที่ มีความสามารถแค่นี้ แต่ว่าเราสามารถดูแล กลุ่ม ดูแลสมาชิก ดูแลเงินของหมู่บ้านได้ ก็รู้สึกภูมิใจค่ะ ประมาณนี้ค่ะ